โอ้ย อุตส่าห์ลุกมาดู เพราะเห็นในกลุ่มโบตั๋นเขาบอกว่าเวลาเนี้ยเขาจะบานสวยแล้วหอมมาก หอมมากแบบหอมแบบว่าโอ้ยกลิ่นส่งไปถึงโน่น อุตส่าห์ลุกมา โอ้ยแม่ดีใจขนาดเจ้า อุตส่าห์ลุกมานี่ หอมแต้หอมว่า หอมมากๆ หอมมากๆเลย ดอกเยอะด้วย รอบนี้ดอกเยอะขนาดเจ้า โอ้ย ดอกนักขนาด โอ้เขาบานเวลานี้นี่เอง เพราะว่าตื่นเช้ามาทีไรก็เห็นเขาแบบเหมือนจะเหี่ยวเหี่ยวอ่ะ ไม่ ก็คือไม่ตูม ไม่ ไม่ชูช่อแบบนี้ โอ้ยหอมมาก ดูสิว่ามันกี่ดอกเนี่ยรอบเนี้ย อะโทธัมโมสังโฆเจ้า อย่ามาชอบใจขนาดเลยเจ้า ถูกใจอีแม่ขนาด โอ้โห เยอะมาก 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 ปาโท ดูปุ๊กนี่สิ โอ้โห ถ่ายเกสรเขาสวยมาก โอ้โห เป็นว่าเปิ้นบานกันตอนตีสองอี อ๋อ ว่าแล้วเห็นในกลุ่มไอ้โบตั๋นน่ะ กลุ่มคนรักโบตั๋นน่ะ อันนี้ออกไปก่อน ออกไปก่อน มีความหมายละ หญ้าพันคองูขาวนี่ เอาไว้ต้มกินเวลาปวดเมื่อยไง เขาเป็นยาชั้นหนึ่งนะเนี่ย พันคองูขาว เวลาต้มก็ใส่ใบเตยด้วยนะ เนี่ยใบเนี้ย หญ้าพันคองูขาว แก้ปวดเมื่อยชะงักกักกัน โอ้ย งามแต๊แต๊เจ้า อีแม่นับบ่ไหวแต่ดอกนักแดะนักกว่า ปาโทธัมโมสังโฆ แม่จะถูกรางวัลที่หนึ่งแน่เลยเนี่ย ดอกนักขนาดนี้ ว่าแล้วเห็นเขาบอกว่าประมาณตีสองอะ ตีสองตีสาม เขาจะบานแบบเดี๋ยวเขาแป๊บเอาเวลา เพราะว่า เอ่อพันกันเนาะ โอ้ยงามเจ้า ลูกสาวอีแม่งามแต๊งามว่าเจ้า โห โอ้ยงามอะ งาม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  ป๊าดเถอะ เพิ่งรู้ว่าจริง ทุกทีลุกไม่ได้เนาะ ไม่เคยลุกมาตอนกลางคืน ปะโทธัมโมสังโฆ ดอกแต๊ดอกว่า ดอกจนปุสุนบุญอิ ภาษาเหนือบอก โอ้ย ดอกแต๊ดอกว่า ปุสุนบุญ สามนาทีแล้วเนี่ย ถ่ายคลิป ยังไม่ทั่ว โอ้ย อยากเชื่อเลยอะ ป๊าด โถโถโถ พอนี้ โอ้โห โบตั๋นสีขาวนะคะ อันนี้จากต้นเดียวเล็กๆนะเนี่ย ตอนแรกเขาแบบโดนหอยทากกินซะเกือบไม่รอดนะคะ ก็ชำๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ย ชะโมชังโคงาม อย่างกับดาวเลยเนาะ โอ้ย งามอ่ะ เหมือนดาวเลยอ่ะ โอ้โห สวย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  โอ้ย แม่ตื่นเต้น งามแต๊งามว่า เดี๋ยวพวกนี้พรุ่งนี้จะมานับพอแล้ว แต่ได้ปลาล่ำปลาเหลือนี่ ดอกแต๊ดอกว่าอีก โอ้ย สวยงามเนาะ งามขนาดเจ้า โธ่ ชะโมสังโคอี หอมตึ๊หอมตึ้งอันนี้ โอ้ หอมแต๊หอมว่า ปึงอ่ะ เปิ้นลุกมาส่องกันกลางคืนอี้โล เพราะว่าหอมมาก หอมจริงๆนะคะ